การปฏิบัติงานของท้องถิ่น เนื่องจากในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขกฎหมายระเบียบคำสั่งประกาศ หลักเกณฑ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลา เช่นประมวลกฎหมายจัดตั้ง ท้องถิ่นและพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นเป็นต้น ดังนั้น เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรและการเตรียมความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถปรับตัวให้ทันกับสภาวะการ ที่เปลี่ยนแปลงดังกล่าว สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด จึงได้จัด ทำโครงการอบรมสัมมนาวิชาการการพัฒนาศักยภาพ บุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นและพนักงานส่วนท้องถิ่นและเตรียมความพร้อมภายในกฎหมายการเลือกตั้ง ตามระเบียบคำ
สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอเสลภูมิ ท่านไกรศักดิ์ ทักไกรลาศ ท่าน ท้องถิ่นอำเภอ ท่าน ปลัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านประธานสภา ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการอบรมสัมมนาวิชาการ พัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นและพนักงานส่วนท้องถิ่นในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของประธานจัดงาน นับว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่มีโอกาสได้เข้า เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ โครงการอบรมดังกล่าวเป็นโครงการที่ดี จะทำให้ผู้เข้ารับอบรมมีความรู้ความสามารถ และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปปรับใช้ในการบริการแก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนให้มีความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายระเบียบคำสั่ง ประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลา อันจะนำมาซึ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป หลังจากการฝึกอบรมในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ที่ดีๆจากที่ได้การจัดอบรมมาครั้งนี้ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อหน่วยงานและประชาชน ขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้การอบรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ ขอขอบคุณคณะผู้จัดการอบรม ตลอดจนท่านวิทยากรทุกท่าน ในโอกาสนี้กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ขออัญเชิญพระบารมีของแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระสุทธิธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี ได้โปรดดลประทานประทานพรให้ผู้เข้าอบรมคณะวิทยากร และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดการฝึกอบรมโครงการอบรมสัมมนาทางวิชาการ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นและพนักงานส่วนท้องถิ่นณบัดนี้